ยายหลานชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องพีชสวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนทำดีๆ วันนี้น้องพีชจะมารีวิวเสื้อนะคะ เสื้อใหม่ขยับเข้ามาอีกสิ เสื้อใหม่ค่ะ
เสื้อใหม่ไซส์ร้อยเดียว
ไซส์ใหญ่มาก อันนี้อะไร ห้า เอ็กซ์ แอล ซื้อเผื่ออนาคตนะคะ ห้า เอ็กซ์ แอล เสื้ออะไรดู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  เอ็ม เอ็น เจ ที วี เอ็ม เอ็น เจ ที วี ของใครนะ ของใคร เสื้อนี้ของใครทำมาขาย
หนึ่ง
พี่อะไรนะครับ
หนึ่ง
พี่อะไร
หนึ่ง
พี่เนม
อืม
ของพี่เนม N N M N J ที วี นะคะ พี่เนม เน็ตไอดอลช่อง YouTube นะคะ เอ็ม เอ็น เจ ที วี ทำมาขาย น้องพีทก็เลยสั่ง เอฟ ซี สั่งมาให้ หนึ่งตัว นะคะ
นี่ด้วย
ฮะ
นี่ด้วย
อันนี้ด้วย
ไม่ใช่นะ
อะไรอันนี้ด้วย
อันนี้ด้วย
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ยังไม่ได้ลง
ฮะ อันน้องพีทก็พูดสิ
ฮะ
พูดอ่ะ
พูดอะไร ฮะ
อยากรีวิวเสื้อค่ะ อยากรีวิวเสื้อ ชอบมากใช่ไหม
ใช่
ต้องใส่ทุกวันใช่ไหม
ใช่
ไปชกกับยายแมว
ไม่
ไปชกกับยายแมวน่ะ
มามามาไม่ต้องเป็นน้ำตา
ไปนั่นชกกับยายแมวเลยไปยายแมวเรียกกันเนี่ย
มาเลย
เจ้าค่ะ
เดินมาเรียกกันน่ะ
ไม่เอา
อ้าวทำไมไม่ชกกับยายแมวยายแมวตัวใหญ่
ถ่าย อยู่
ถ่ายยายถ่ายแล้วนะยายรักถ่ายแล้วนะ มีมีปิดพัดลมด้วยเปิดไว้ทำไมก็ไม่รู้